3 ตำนานเรื่องเล่าผีไทยว่าหลอนและเฮี้ยนขนาดไหนไปลองรับชมกันเลยครับ เรื่องเล่าผีแม่ม่าเฮี้ยน เรื่องนี้เกิดขึ้นประมาณ10 ปีมาแล้ว ผมเป็นคนหาดใหญ่โดยกำเนิด แต่เรื่องราวไม่ได้เกิดที่หาดใหญ่หรอกนะครับ คือที่บ้านผมส่วนใหญ่จะรับราชการกันหมด ช่วงนั้นลุงของผมต้องเดินทางไปรับตำแหน่งบริหารใหม่ บนเกาะแห่งหนึ่งของจังหวัดสตูล ค่อนข้างมีความเจริญ เพราะเป็นตำบลที่มีเกาะท่องเที่ยวอยู่มาก ซึ่งแน่นอนว่าลุงผมก็จะต้องหาบ้านพักครับ บ้านพักของสำนักงานก็เต็มหมดแล้ว เลยต้องเช่าบ้านข้างนอกก็ไปเจอบ้านหลังหนึ่งสภาพใช้ได้ แต่ว่าอยู่ในสวนยางพาราห่างไกลจากบ้านหลังอื่นพอสมควร แต่ที่น่าตกใจคือราคาเช่าเดือนละ500 บาทเท่านั้น ลุงเลยตกลงเช่าไปครับ วันแรกที่ลุงย้ายไปอยู่ก็ไปส่งกันหลายคนครับ นอนกันที่นั่นเลย เพียงแค่คืนแรกก็มีเหตุต้อนรับเลยล่ะครับ พอฟ้าเริ่มมืดไฟในบ้านก็ดับหมดเลย ลุงผมเลยออกไปดู แกเป็นผอ.กองช่างในสมัยนั้นครับ เลยมีความรู้เรื่องช่างพอตัว ก็ปรากฏว่าทุกอย่างปกติดีไม่มีอะไรเสียแต่ไฟมันไม่ติดเอาดื้อๆ คืนนั้นก็เลยต้องจุดเทียนนอนกันครับ ที่แปลกคือพอตื่นเช้ามาไฟก็ติด ทีวีก็เปิดตามปกติครับ เหตุการณ์มันก็จะเป็นแบบนี้เรื่อยมาแต่ที่เป็นหนักๆคือไฟห้องน้ำครับ มันจะติดติดดับดับพอจะเปิดใช้ดันดับพอจะปิดก็ดันติดขึ้นมา แต่ลุงผมก็ไม่อะไรยังพอรับได้อยู่ ทีนี้พอช่วงปิดเทอมผมก็ไปเที่ยวหาลุงครับ สัญญาณมือถือ ผมก็ปกติมาตลอด แต่พอถึงบ้านหลังนี้สัญญาณก็หายไปดื้อๆครับ ผมก็ได้แต่ทำใจ ไม่มีมือถือเล่น สมัยนั้นติดบีบีมาก วันแรกผ่านไปก็ไม่มีอะไรครับ แต่พอวันที่สองนี่หลักกลางวันแสกๆเลยครับ ระหว่างที่ผมเปิดทีวีดู จำได้เลยตอน9 โมงกว่าอยู่ๆก็มีคนเดินผ่านจอทีวีไปทางหลังบ้าน แต่งชุดขาวเหมือนชุดละหมาดผู้หญิงมุสลิมผมตกใจมาก มันวูบเดียวเร็วมากแต่ก็ชัดมากที่บ้านผมก็สอนมาบ้างครับ เจออะไรแบบนี้ให้เงียบๆไว้ผมเลยปิดทีวีแล้วไปหายายที่หลังบ้าน คืนนั้นลุงก็ต้องไปลงพื้นที่อีกเลยไม่ได้กลับบ้าน ก็มีแค่ผมนอนกับยาย2 คนเท่านั้น เวลาประมาณ3 ทุ่มฝนก็ตกครับ ผมได้ยินเสียงคน2 คนคุยกันที่หน้าประตูบ้าน คุยเป็นเรื่องราวเลยยายก็ได้ยินยังบอกผมเลยว่าสงสัยเขามาหลบฝนกัน ผมกับยายก็นอนต่อแต่ฝนหยุดแล้ว เสียงคุยก็ยังมีอยู่ยายเลยไปเปิดผ้าม่านจากห้องนอนดู ปรากฏว่าหน้าบ้านไม่มีใครเลยครับว่างเปล่า เสียงรถก็ไม่มีผ่านเสียงเดินหรือวิ่งก็ไม่มีหลอนเลยสิครับ กว่าจะหลับคืนนั้นได้ล่อไปดึกเหมือนกันอยู่บ้าน หลังนี้มีเหตุแปลกๆแบบนี้เสมอครับแถมยังมีเรื่องให้เลือดออกเกือบทุกวัน อยู่ได้สักอาทิตย์ผมก็กลับบ้านแล้วครับ ช่วงหลังๆนี้เริ่มหนักครับลุงกับยายเคยเล่าว่ามีคราบเลือดหยดมาตามฝาผนังบ้าง มีรอยเท้าคนเดินขึ้นไปที่เพดานบ้าง จนยายเริ่มทนไม่ได้ก็คอยเผาพริกเผาเกลือแช่ง ยายผมพอมีวิชาอยู่บ้างแต่แกไม่สอนลูกหลานครับแกบอกมันไม่ดี พอเริ่มเผาไปสักพักไฟในบ้านนี่ดับหมดไฟที่เผาก็ดับหลังจากนั้นมานี่ยิ่งหนักเลยครับ ลุงก็เริ่มป่วยทรุดโทรมเร็วมากกินอะไรไม่ค่อยได้น้ำหนักลดลงไปเยอะเลย ยายก็เป็นห่วงลุงมากทำอะไรไม่ได้จนต้องไปหาหมอผีคนหนึ่งหมอผีบอกว่า บ้านหลังนี้ไปตั้งทับสุสานเก่ามีผีผู้หญิงตนหนึ่งเฮี้ยนมากจะเอาลุงไปอยู่ด้วย แล้วหมอผีแกก็ทำของแก้มาให้ครับแล้ว ทำน้ำมนต์ให้ไว้รอบบ้านและในบ้าน เชื่อไหมครับตอนน้ำหยดลงดินเนี่ยลมพัดวูบมาเลยประตูหน้าต่างเปิดเปิดปิดปิด เองเหมือนในหนังเลยครับแล้วก็มีเสียงผู้หญิงร้องโหยหวนดังมาก หลังจากนั้นนี่ลุงกับยายย้ายบ้านใหม่เลยครับ แต่ลุงเกิดลืมของเลยกลับเข้าไปในบ้านลุงถึงกับผงะเพราะในบ้านมีแต่คราบเลือดครับ หนูแมลงสาบตายเกลื่อนเหม็นคละคลุ้งไปหมด ทั้งที่ลุงเพิ่งออกจากบ้านไปแค่ไม่กี่วันเท่านั้นเอง พอไปถามชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่าเป็นผีแม่ไม้แขก ตายไปนานแล้วแต่เฮี้ยนมากเคยให้พระเชิญวิญญาณไปที่อื่น แต่ก็ไม่ยอมไปใครที่เป็นผู้ชายจะอยู่บ้านนี้ไม่ได้ ถ้ามีภรรยาเป็นอันต้องเลิกกันถ้าโสดก็จะป่วยหนักเลยเพราะผีแม่ไม้นี่จะเอาไปอยู่ด้วย เรื่องที่สองผีนางรำเรื่องนี้เกิดขึ้นตอนเราม.5 เราได้ถูกอาจารย์คัดเลือกให้เปิดพิธีเปิดตึก เรียนใหม่ การแสดงมีหลายชุดชุดแรกเป็นรามอวยพรชุดที่สองเป็นรามสุโขทัย ส่วนเรารามระบำกฤษดาพินิหารคู่กับตัวพระซึ่งเป็นกระเทยเพื่อนเราเอง ปกติราชกฤษดาพินิหารจะนิยมสองคู่คือตัวพระตัวนางสองแต่ด้วยความที่ ตัวพระของโรงเรียนเรานั้นหายากจึงแค่คู่เดียวคือเรากับเพื่อนทุกครั้งที่ ซ้อม เราจะไหว้พ่อแก่ทุกครั้งและกล่าวขอโทษทุกครั้งหากผิดพลาดตรงไหน เรารู้สึกใจวิววิวตั้งแต่ตอนซ้อมก่อนวันงาน2 อาทิตย์แล้วแต่เราก็คิดซะว่า เราคงคิดมากไปเอง เพราะกระเทยเพื่อนเรานางก็พอมีเช่นแต่นางไม่ได้พูดหรือทักอะไรเราจึง ไม่คิดอะไรมาก ทุกวันตอนเรารอซ่อมพร้อมเพื่อนเราจะซ้อมท่าต่างๆรอก่อน ห้องซ้อมราจะเป็นห้องกระจกนะคะกระจกรอบห้องเลยด้านหลังบนสุดจะ เป็นพ่อแก่ ถัดมาจะเป็นพวกชฎาเดี่ยวหัวและชุดไทยเครื่องประดับต่างๆตรงเหนือ กระจกกลางห้อง จะมีหุ่นนางรำตัวพระกับตัวนางวางอยู่ข้างบนทุกครั้งที่รอเพื่อนมาเราก็จะ ทบทวนท่าร่า เพื่อให้ซ้อมไวขึ้นจะได้กลับบ้านเร็วน้องๆที่รำชุดอื่นก็จะทยอยกลับบ้าน แล้ว เพราะเวลาเลิกเรียนของม.5 คือ 5 โมงเย็นกว่าเราจะลงมาซ่อมรา เด็กๆก็กลับกันเกือบหมดแล้ว วันนั้นเราซ้อมรำอยู่คนเดียวแต่ความรู้สึกเหมือนมีคนมองอยู่ตลอด เวลา เอียงหัวร่าท่าต่างๆหางตาจะมองเห็นเหมือนมีคนมาด้วย ตอนนั้นเรากลัวมากเหงื่อแตกเต็ม ไปหมด ทั้งที่ห้องซ้อมรำเป็นห้องแอร์ แกรกกระเทเพื่อนเราเปิดประตูเข้ามามันทำหน้างงๆแล้วถามเราว่า เมื่อกี้ครูออกมาดูท่าให้เราเห็นยืนรำท่าเดียวกันเลยเราเงียบไม่พูดจนเพื่อนสังเกตได้ว่า เราหน้าซีดจึงให้พักก่อนแล้วค่อยมาซ้อมกันก่อนจะกลับบ้าน คืนก่อนวันจริงเรารีบเข้านอนตั้งแต่หัวค่ำเพราะต้องรีบไปโรงเรียนแต่เช้า ช่วงที่เรากำลังเคลิ้มจะหลับเราเห็นเงาจากแสงที่ลอดมาจากหน้าต่างตรง กลางห้อง เราเห็นเหมือนผู้หญิงกำลังได้รำอย่างอ่อนช้อยเรารีบข่มตาแล้วท่องนะโม ตัสจนเผลอหลับไป พอตื่นนอนเรารีบออกจากบ้านตั้งแต่ตี 5เพื่อไปแต่งหน้าทำผมตั้งแต่9ออกจากบ้าน หมาก็หอนทันทีเหมือนกับมันนัดกันหมาในซอยหอนดังลั่น จนพ่อเราขี่รถมอไซค์ออกมาเพื่อไปส่งเราพอมาถึงโรงเรียนเราก็มาแต่ง หน้าท่าผมทันที การแต่งกายของระบำกฤษดาพินิหารเป็นชุดเครื่องใหญ่หากนึกไม่ออกให้ นึกถึง ชุดนางสีดาในเรื่องรามเกียรติ์ไว้นะคะชุดแบบนั้นเลยพอแต่งตัวเสร็จเรา รู้สึกอึดอัดมาก จะว่าเพราะชุดมันแน่นไปก็ไม่ใช่แน่อึดอัดอยู่ในอกพอเราแต่งตัวเสร็จสัก พัก กระเทยเพื่อนเราก็เดินมาหา นางแต่งตัวเสร็จแล้วเหมือนกัน นางพูดออกมา ว่า จะเกิดอะไรขึ้นก็ทำให้จบเพลงนะมีสติไว้มากๆเราแทบอยากจะร้องไห้ เพราะคำพูดของมันเราทำได้แค่พยักหน้ารับเท่านั้น จนเวลาใกล้9 โมงที่พิธีเปิดงานจะเริ่มการแสดงชุดต่างๆก็ไปสแตนบายที่ หลังเวที ในสนามหน้าเสาธงการแสดงชุดแรกและชุดสองผ่านไป จนถึงการแสดงของเรา เราและเพื่อนได้รำตามแบบที่ซ้อมกันมาใบหน้ายิ้มแย้มทั้งที่ในใจเรา กลัวเหลือเกิน ความรู้สึกอึดอัดก็ทวีเพิ่มขึ้นจากรามแค่สองคนเราสัมผัสได้ถึงนางรามตัวนางอีก ที่ยืนอยู่ข้างหลังเราเสียงดนตรีดังขนาดไหนแต่เราได้ยินเสียงหายใจ ฝีดฟาดอยู่ข้างหลัง เราอยากจะวิ่งหนีให้รู้แล้วรู้รอดแต่เพื่อนเราบอกเราไว้ให้ร่ามให้จบเพลง จนถึงช่วงสุดท้ายของเพลงเราเลี้ยงหัวไปทางซ้ายเราได้ยินเสียงผู้หญิง พูดว่าตั้งใจรำสิ พร้อมกับความรู้สึกเหมือนโดนมือจับหัวเราให้เลี้ยงอย่างช้าๆตามจังหวะ เพลง เราเริ่มหน้าตาคลอเหมือนมือเย็นให้เพลงจบไวๆจนอีกอึดใจการแสดงของเราก็สิ้นสุดลงเราตัวสินเดิมจนต้องมีคนพอยอ ออกจากตรงนั้น อาจารย์พามานั่งพักกระเทเพื่อนเราวิ่งตามมา อาจารย์ถามว่าเกิดอะไรขึ้นเรายังไม่ทันพูดอะไรเพื่อนเราพูดว่า มีคนมาร่ากับพวกหนูเป็นตัวนางมายืนอยู่ข้างหลังชื่อเรา เราหันไปมองหน้าเพื่อนเราถามมันว่ารู้ได้ยังไงคำตอบที่ได้คือ ก็กูเห็นเงาใส่ชุดไทยเดินตามตั้งแต่ตอนแต่งตัวเสร็จแล้ว พอตอนราม กูก็เห็นเขายืนอยู่ข้างหลังบางทีเขาก็ประคองมือ วันนั้นทั้งวันเราอยู่ในอาการหวาดกลัวจนต้องโทรบอกให้แม่มารับกลับบ้าน วันถัดมาเรามาโรงเรียนตามปกติแต่มีอาจารย์ท่านหนึ่งทักเราว่า กฤษดาพินิหารมันต้องว่าเป็นคู่ไม่ใช่เหรือทำไมเมื่อวานรามกัน3 คน หลังจากวันนั้นเรารีบชวนกระเทเพื่อนเราไปท่าบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่สิ่ง ที่เรามองไม่เห็นนั้น จากนั้นเราก็ทำใจอยู่นานกว่าจะเข้าห้องนาฏศิลป์ได้แต่ตั้งแต่ตอนนั้นจนถึง ตอนนี้เวลาร่าอะไร ก็ไม่เคยมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกเลยอาจารย์และคนอื่นๆเชื่อว่าวิญญาณตน นั่น คงอยากให้การแสดงของเราออกมาอย่างไม่ผิดพลาดจึงมาคอยช่วยเหลือ เรื่องที่3เป็นเรื่องเปรต เรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณยายเล่าให้ฟังมาอีกที เกิดขึ้นที่ภาคอีสานสมัยยายยังเป็นเด็กยายเล่าให้ฟังว่าที่บ้านยายมีที่ดินเยอะ เพราะคุณทวดแม่ของยายปลูกข้าวและปลูกมะม่วงขาย ช่วงเทศกาลคุณทวดก็มักจะให้ยายกับน้องๆมาช่วยเฝ้าสวนตอนหลังเลิกเรียน เพื่อแลกกับเงินค่าขนมเล็กๆน้อยๆที่พักที่สวนจะเป็นกระท่อมหลังเล็กๆปลูกด้วยไม้ไผ่ตัวเรือนยกสูงจากพื้นดินหลังคามุงด้วยใบจักตากแห้ง มีหน้าต่าง2 บานและประตูอยู่ตรงกลางกระท่อม ยายเล่าต่อว่าเย็นวันนั้นยายเหนื่อยล้ามาก เนื่องจากต้องเข้าเมืองไปเก็บค่าแผงผักในตลาดให้คุณทวด และกลับมาอาบน้ำให้ควายอีก2 ตัวจึงทำให้ยายเผลอหลับไปขณะเฝ้าสวนมะม่วง พอสะดุ้งตัวตื่นขึ้นมา ก็เห็นว่าตะวันลับฟ้าไปแล้วยายเลยรีบเก็บของเบ็ดเตล็ดเข้าย่าม และหนังสือเรียนที่เอามาอ่านทบทวนระหว่างเฝ้าสวนยายรีบเปิดประตู และคว้าตะเกียงลมเดินลงบันไดอย่างรวดเร็วเพราะกลัวจะไม่ทันกินข้าวเย็น เนื่องจากคนสมัยก่อนกินข้าวเป็นเวลาไม่กินจุกจิกเหมือนคนสมัยนี้ ถ้าหากใครมาไม่ทันกินข้าวเขาก็จะเก็บสำรับแล้วก็จะอดกิน ยายเดินมาได้ไม่กี่ก้าวฝนก็ตกลงมาหนักมากๆและระยะทางจากกระท่อมถึงตัวบ้านก็ไกลพอสมควร ทำให้ยายตัดสินใจวิ่งกลับไปที่กระท่อมรอฝนหยุด แล้วค่อยเดินกลับบ้านเพราะถ้าฝ่าฝนไปตอนนี้รองเท้า และชุดนักเรียนคงจะเลอะโคลนหมดยายนั่งรอนานมากฝนก็ไม่หยุดตกสักที จนยายหลับไปอีกรอบตื่นมาอีกทีก็ดึกแล้วลมแรงพัดจนต้นตาลหลังสวนมะม่วง โยกเยกงนเงินตามแรงลมยายคิดในใจว่าคืนนี้คงไม่ได้เข้าบ้านแล้ว กะว่าจะนอนที่นี่เลยแล้วตอนเช้าค่อยกลับไปอาบน้ำที่บ้านก่อนไปโรงเรียน ยายนอนคิดอะไรเพลินๆจนสายตาเริ่มชินกับความมืด ขณะที่ยายมองออกไปนอกหน้าต่างยายเห็นต้นไม้ต้นหนึ่งไหวแปลกๆไหวแบบขึ้นขึ้นลงลงเหมือนคนลุกๆนั่งๆเพราะต้นอื่นไหวไปซ้ายขวา ยายก็เลยยิ่งเพ่งตามองและสิ่งที่ยายเห็นนั่นคือคนรูปร่างสูงมากๆและก็ผอมจนหนังติดกระดูกหัวโตผมเผ้าดูกระเซาะกระเซิง เดินแบบโซเซเพราะความสูงที่ไม่สมดุลกับความผอม และยายรู้ทันทีว่าสิ่งที่เห็นไม่ใช่คนแน่ๆยายตกใจและกลัวมากๆแต่ก็ยังแอบดูอยู่เงียบๆยายหลีตะเกียงลงเพื่อลดแสงไฟในกระท่อม จากนั้นก็นอนหันหลังให้หน้าต่างและพยายามข่มตาหลับ แต่ยายก็ได้ยินเสียงหวีดร้องโหยหวนเจ็บปวด หลังจากที่ได้ยินเสียงดังเปาะเป็นเสียงเหมือนอะไรแตกหัก ยายได้ยินหลายครั้งมากๆจนเริ่มสงสัยและตัดสินใจ กลั้นใจแอบมองออกนอกหน้าต่างอีกครั้งและสิ่งที่ยายเห็นคือ มันลุกนั่งอยู่อย่างนั้นเหมือนกับจะหาของกินที่อยู่ตามพื้น และทุกครั้งเวลาก้มตัวลงกระดูกสันหลังก็จะหักดังป๊อก พร้อมกับเสียงร้องวีดสูงๆยาวๆด้วยความทรมาน และมือที่เก้งก้างก็ปัดป่าที่หลังหวังจะบรรเทาอาการเจ็บนั้นสักพักก็ก้มลงไปอีก และทุกครั้งก็จะได้ยินเสียงป๊อกตามมาด้วยเสียงหวีดร้องซ้ำอยู่อย่างนั้น ยายเล่าไปก็บอกไปว่าดูน่าสงสารมากเพราะคงจะหิวโซถ้าไม่ก้มลงไปหาของกิน ก็คงจะหิวแต่จะก้มลงไปก็ต้องแลกกับความเจ็บปวดทรมานที่กระดูกสันหลัง ยายของแกไม่เคยลืมเรื่องนี้เลยและทุกครั้งที่ยายเล่าให้ฟัง ยายก็จะบอกให้ว่าทำความดีมากๆทดแทนบุญคุณพ่อแม่ ตายไปจะได้ไม่ต้องไปร้องหิวโหยเจ็บปวดเหมือนเปรตตนนั้นไงล่ะ เปรตแปลว่าผู้ล่วงลับในทางพุทธศาสนาหมายถึง อมนุษย์พวกหนึ่งที่เกิดในเปรตวิสัยซึ่งเป็นหนึ่งในสี่ อบายภูมิ เปรตมีหลายประเภทเช่นประเภทหนึ่งเรียกว่าปรทัตตุชีวิเปรต คือเปรตที่ดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยส่วนบุญที่มีผู้ทำอุทิศให้ หากไม่มีส่วนบุญที่มีผู้อุทิศให้ก็มักจะกินเลือด และหนองของตัวเองเป็นอาหารโบราณมีความเชื่อที่ว่าถ้าใครทำร้ายพ่อแม่ ชาติหน้าจะไปเกิดเป็นผีเปรต ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมรายการของเรา ทางเราจะนำรายการดีๆมานำเสนอท่าน หากท่านชอบอย่าลืมให้กำลังใจและกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราในการสร้างสรรค์ผลงานขึ้นมา